Look at me, look at you, 누가 더 아플까? You smile. 누가 you are 두 눈에 피눈물 흐르게 된다면 so sorry.
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ เพราะว่าด้วยพายุมันเข้าเนาะก็ช่วงนี้ก็จะงดถ่ายคลิป <laughs> ขี่รถลงหน่อยนะ เพราะว่าแบบมันตกทุกวันเลย เราก็อาจจะขี่รถท่ามกลางสายฝนไม่ได้นะ <laughs> นี่คือสภาพตอนที่ไปลุยฝนมานะครับ โคตรเละเลยครับ <laughs> อันนี้คือเช็ดไปแล้วนะ เช็ดไปแล้วนิดนึง เละมากอะ สภาพหลังฝนตกมา เมื่อวาน เละหมดเลย ดีดเย็นข้างหน้าข้างหลัง ดีดเลอะเทอะไปหมด
หลังจากที่สอบกลางภาคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ แก้เยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ย แล้วก็เรียนอีกประมาณกี่เดือนว่าประมาณสองเดือนมั้งสองเดือนแล้วก็จะสอบเอ่อปลายภาคแล้ว แล้วก็จะมีปิดเทอม คือต้องบอกก่อนว่าปิดเทอมเนี่ยมัน มันมันเป็นโควิดไงแล้วมันแบบต้องปิดประมาณสิบห้าวันนะ <laughs> จำไม่ผิด อ่าประมาณเทอมหนึ่งก็จะหยุดสิบห้าวันพอปิดเทอมสองก็จะหยุดอีกสิบห้าวันรวมสิ้นในการหยุดปิดเทอมเนี่ยประมาณสามสิบวันเองนะครับสำหรับเทอมหนึ่งเทอมเทอมสองเนี่ยตั้งแต่ จบไปเนี่ยจบไปก็อยู่ที่แค่สิบห้าวันแล้วก็เปิดภาคเรียนใหม่เลย ผมสั่ง quickshifter มาแล้วยังไม่ได้ไปติดเลย ไม่มีเวลาไปติดเลย ตอนนี้ก็เจ็ดโมงสี่สิบแล้ว รถก็จะติด นิดหน่อย เบื่อไหมเนี่ย ในบึงในบ้านบึงเนี่ยชานมไข่มุกนี่เปิดเยอะมากเออแทบจะกิน <laughs> ไม่ทันเลย ตอนนี้ก็ ค่อยๆทยอยกินทยอยกิน แต่ละร้านก็แตกต่างกันออกไป เนี่ยเขาเข้าแถวอะไรกันอะ เดี๋ยวทำอะไรกันอ่ะมันปกตินี่คือแบบแป๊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 บก็หมดแล้วนะ วันนี้ไม่มีงานอะไรวะ
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยโป๊กเป็ดเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โคตรเนียนเลยไม่เนียนเลยเหี้ยตามไม่เนียนแล้ววิ่งลงมาเฉย
นะคะเวลาว่างนะคะ เพื่อนคนนี้ก็จะเล่นแต่โทรศัพท์นะคะดูกันว่าเขาเล่นเกมอะไรกัน
กำลังเล่นเกมทำลายมิตรภาพอยู่
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาเราลงนะมึง
ลงหมดอ่ะลงไง
คะคนที่ด้านเลยเออตีกันหน่อยตีกันหน่อยตีกันหน่อย
เย้ เล่นเกมเหรอ
พูดกับเพื่อนดี
ๆไอ้คุณเดิน
ๆไอ้
มึงเนี่ย
อร่อยรังเกียจเหรอคอเพื่อนอ่ะ
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะฮะ
เหมือนมึงกล้า
Two thousand years later.
โอเคครับคุณผู้ชม เรียนเสร็จแล้วเรียบร้อย เอามาค่อยอ่านดีกว่า โอ้โห เดี๋ยวผมต้องไปซื้อของ กรอนแป๊บ เดี๋ยวเราไปวิสิตชัยแป๊บหนึ่ง ก็วันนี้นะครับเรามีเกมมานำเสนอนะครับเป็นเกมตีตุ่นนะครับจาก S H E N G สี่ห้า นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เล่นโคตรง่ายเลยนะครับพี่รับประกันเลยว่าให้ความสนุกและก็ความเพลิดเพลินนะครับคือแม่งเล่นง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย เห็นไหมแม่งตีตีตีแล้วแม่งก็แตกแล้วเนี่ยได้แจ็คพอตแล้วเนี่ยเห็นไหมเกมนี้นะครับที่ใครที่อยากจะลองเล่นนะครับก็แอดไปเลยนะครับ H E N G สี่ห้า นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็มีแอดมินคอยตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็บริการโคตรดีเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปซื้อของสักแป๊บ โอเคครับคุณผู้ชม <laughs> ของหมดพอดีเลย พอดีว่าผมจะมาซื้อของในตลาดแล้วแบบหมด <laughs> มาเก้อเลย เดี๋ยวผมก็ต้องไปโรงเรียนต่อแล้วครับไม่มีที่ไปละ ยังไงก็ต้องไปกระเป๋าผมอยู่ที่นู่น เมื่อวานอ่ะรถโคตรติดเลยฝนตกอ่ะโอ้โหโคตรติดอ่ะ อืมคนเยอะนะเนี่ย ทำไมถุงห้อยแม่ง คนแขวนลำบากขนาดนี้ หลอดหลอดกลัวไหมยังวะหลอดเออหลอดอยู่ในกระเป๋านี่ว่ะ มันมีครั้งหนึ่งอ่ะมัน หลอดมันปลิวอ่ะ แล้วอดกินเลย ต้องเอาช้อนตักมุกเอา งงอะยามเหลือเกิน ทนดูให้จอดทนนี้ไม่ให้จอด อ่ะกูออกไงวะเนี่ย รถโคตรติดเลยตอนนี้ ติดอะไรกันวะ